ตำรวจไทยเอาจริงงานนี้ต่างด้าวอยู่ลำบาก งานนี้บอกได้เลยว่าตัวใครตัวมัน สำหรับคนที่ไม่มีเอกสารคนที่เข้ามาแบบเถื่อนๆก็ต้องวิ่งให้ไวครับผมนะครับ คนที่มีบัตรมีเอกสารที่ถูกต้องก็อยู่ต่อไปแบบยาวๆ
เอาวิ่ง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 ตมเข้าแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
สวัสดีครับกับทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผมไม่เลยพี่น้องเต้ยพล Channel ครับกับเรื่องเล่าต่างด้าวเนาะพี่น้องบ่าวเต้ยพลก็อยากมาเตือนสตินะครับอยากมาบอกพี่บอกน้องอยากให้เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการที่ถูกต้องตามกฎหมายมันอยู่ไสเฮาก็สิได้สบายใจเฮาอยู่แล้วเฮาก็สิได้เก็บเงินเก็บคำเนาะพี่น้องบ่ต้องหลบๆซ่อนๆนะครับพี่น้องครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องเขามาฟังเรื่องเล่าวเขามาชมคลิปบ่าวเต้ยพลนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะครับเรื่องเล่าวในมื้อนี้นะบ่าวเต้ยพลก็อยากมาเตือนสติ อ่าแรงงานลาวนะพิเศษเนี่ยก็แรงงานลาวเฮาเนาะเขามาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็อย่า อยู่แบบเถื่อนๆเนาะพี่น้องเนาะอย่าให้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ให้มันถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าการที่เฮามีบัตรนะพี่น้องนะสามารถเปิดบัญชีได้เนาะพี่น้องเนาะซื้ออ่าไปเฮ็ดใบขับขี่ออกรถได้นะพี่น้องนะก็ได้สิทธิประโยชน์หลายๆอย่างแหละบ่ว่าจะเป็นการเข้าถึงการรักษาเจ็บป่วยอะไรโรงพยาบาลโรงพยาบาลคือมีประกันสังคมมันก็ดีอีกอย่างนะครับเอาในความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะสิทธิที่เฮาได้รับมันก็สิ อ่าตามกฎหมายที่เพิ่นออกมาให้ออกกฎหมายนะพี่น้องเนาะอีกอย่างเฮาเฮ็ดงานก็บ่ต้องหลบๆซ่อนๆนะพี่น้องนะถ้าถูก จับถูกดำเนินคดีมาคนที่มีบัตรก็เดือดร้อนถูกแบล็คลิสต์เนาะพี่น้องเนาะบ่ให้เข้ามาในเมืองไทยอีกนะก็เป็นการตัดอนาคตตัดชีวิตตัวเองเนาะพี่น้องสิได้ทำมาหากิน
เอาวิ่ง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 ตมเข้าแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
สบายๆเนาะกับ โดนแบล็คลิสต์ไม่ให้เข้ามาเลยนะพี่น้องนะนี่คือความเป็นห่วงเป็นใยจากบ่าวเต้ยพลได้บอกด้วยความจริงใจแล้วก็จากใจเนาะพี่น้องเนาะมาเตือนกันมาบอกกัน
เอาเร็วเร็วเร็ว
นะพี่น้องคือเฮ็ด
ไปนู่นกันแล้ว
เอ็ม โอ ยู นี่มันก็บ่ได้แพงนะพี่น้องนะเอาความเป็นจริงนะสำหรับใครที่ยังบ่รู้จักว่า เอ็ม โอ ยู คือหยังเนาะพี่น้อง ก็ เอ็ม โอ ยู นี่ก็ตอนนี้ก็ราคาอยู่ประมาณหมื่นกว่าๆหมื่นสองหมื่นสาม
แป๊บเดียวหายหมด
ประมาณนี้แหละพี่น้องบ่แพงดอก
เอาวิ่ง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 ตมเข้าแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮ็ดแล้วได้อยู่ได้สองปีเนาะพี่น้องสามสิบอ่าสามเดือนนะพี่น้องเก้าสิบวันนี่ก็ไปรายงานตัวครั้งหนึ่งนะครับ
เอาเร็วเร็วเร็ว
การรายงานตัวเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะนอกจากเสียค่ารถไปเอง
ไปนู่นกันแล้ว
นะครับรถเมล์ไปก็ได้เนาะสำหรับผู้ใดรู้เส้นทางนะพี่น้องนะสามเดือนไปรายงานตัวครั้งหนึ่งนะครับบ่มีค่าใช้จ่ายอีหยังเลยนะในระยะสองปี นะครับพี่น้องอยู่แบบสบายอกสบายใจสบายใจทั้งนายจ้างสบายใจทั้งลูกจ้างนะครับต่างคนต่างตั้งใจทำงานต่างคนต่างไม่ระแวงนะครับถ้าคนที่บ่มีบัตรเด้บัดนี้บ่มีบัตรบ่มีเอกสารก็จักสิระแวงอ่า
แป๊บเดียวหายหมด
คนที่มาซื้อของว่าสิเป็นตำรวจบ่อิหยังบ่นายจ้างก็ระแวงลูกน้องก็ระแวงพากันย้านเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ดี คือบ่าวเต้ยพลก็ได้เลื่อนคลิปนะครับ พี่น้องเนาะเลื่อนคลิปไปแล้วก็เห็นอันต่างด้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นแล่นหนีอันตมเขาไปจับในไสงานก่อสร้าง เห็นแล้วบ่าวเต้ยพลก็เลยมานั่งคิดว่า ถ้าอยู่แบบนี้นะวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยถึงวิ่งไป เหยียบตะปูหรือว่าวิ่งไปตกหลุมตกอะไรขาหักแขนหักเนี่ยมันจะคุ้มเหรอนะครับเราอยู่แบบหลบๆซ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็แอบเนาะพี่น้องเพราะเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วก็แอบบางคนก็นอนในคลองน้ำไปสิโอ้พี่น้องเอ้ยนะครับอยากให้เฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายซะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องถ้าพร้อมกันแล้วก็อยากให้ไปเบิ่งคลิปนำกันพี่น้องเป็นเรื่องจริงนะนี่ในความเป็นห่วงเป็นใยจากบ่าวเต้ยพลนะก็เลยออกมาทำคลิปนี้มาเตือนกันนะครับพี่น้องครับ
เอออู้นึกว่าเราจะไม่เห็น จ๊ะเอ๋ เอาพาสปอร์ตก่อนนะ ฮัลโหล คิดว่าเราจะไม่เห็นนะเนี่ยเนาะอ้าวไอ้เหี้ย <laughs> แล้วเนี่ย แล้วเนี่ยเฮ้ย แอบทำไม ออกมานี่เลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
เอาวิ่ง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 ตมเข้าแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง เอาเร็วเร็วเร็ว ไปนู่นกันแล้ว แป๊บเดียวหายหมด
นะครับทุกคนเนาะ นี่แหละพี่น้องนะครับอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอยู่แบบเถื่อนๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้นะครับวิ่งหนีนะครับบางคนก็หลบในท่อก็ยัง <laughs> ไอ้คลองน้ำเนาะพี่น้องก็ยังบ่รอดนะครับยังบ่พ้นหนีสายตาเจ้าหน้าที่บ่พ้นเนาะบางคนก็แบบลี้ในลังกระด้งกระดาษไปจังซั่นแบบ เออพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่าวเต้ยพลว่าเฮ็ดให้มันถูกต้องดีกว่านะครับนะเฮาอยู่ในประเทศไทย เฮาเข้ามากะเคารพกฎหมายบ้านเมืองของเพิ่นเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายดีกว่านะบ่าวเต้ยพลว่านะครับเฮาตั้งใจทำมาหาเงินดีกว่าเนาะพี่น้องตั้งใจทำมาหากินดีกว่านะครับเฮ็ดให้มันถูกต้องเถอะเนาะบ่ต้องแบบหลบๆซ่อนๆจังซี่คือบ่าวเต้ยพลได้เห็นแหละตามภาพนะพากันวิ่งกันตาตั้งเลยนะ วิ่งนะครับบางคนเกิดเดิงดวงซวยจะวิ่งไปแล้วถูกรถชนทำไงนะครับวิ่งออกถนนหรือว่าวิ่งไปในที่ อ่ามีรถมีรางถูกรถชนมาทำไงนะครับ อันนี้คือความเป็นห่วงนี่พี่น้องนะ อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปที่ยังบ่ถิ่มบ่ปะยังให้กำลังใจบ่าวเต้ยพลเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเต้ยพลก็ฝากทุกคนนะครับถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับถ้าอยากดูคลิปต่อไปก็กด sub นะครับ เนาะพี่น้องนะครับสิได้มีกำลังใจมีแฮงทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้เรื่องเล่านี้นะครับบ่าวเต้ยพลก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ